ดีวิดีโอเลยมาจ้ะฟนในปฏบิโอยังไม่ปปชมอะไรใช่ว่ามาฟนพมาเลยโลมิชี่โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนโฟนพมาเลยแต่ยลูกกูว่าสเว่พมาท่าท่าได้สุรชีอยู่บนโต๊ะทำโมรชีวางไว้บนโต๊ะสะยว่พมาท่าท่าเดอยู่บนโต๊ะลบโลชี่สเว่พมาปะฟอ่นตู้บิบลาโลบโลชีชักแบะหรือยัง ชาร์จแบตเลยยังโฟอนตัวเองบีบีล้วเดี๋ยวเราตุยท่าทองเบลุบเยลุบเฉ๋กำลังชาร์จอยู่กำลังชาร์จอยู่ตุยท่าทองเบลุบบีบีลุบเยลุบเฉ๋ชาร์จแล้วชาร์จแล้วตุงบีบีโฟอาพี่บีและวลุบเยลุบเฉ๋แบตเต็มเลยยังแบตเต็มเลยยังฟัวปี่บีล้วเดี๋ยวเราพี่ตัวไอส์ลุบเฉ๋เต็มแล้วเต็มแล้วปี่ตัวอี มันยี่เดูโซโลชียัยงไม่เต็มยังไม่เต็มแนบะจดลุยอย่าไว้เช่